ก็คือ
สวัสดีพี่น้องสบายดีเบัดทุกผู้ทุกคนเด้อสมองสุบอนกลับมารับส้มซ่องสาวบัวไลพี่น้องน้องซาร่ามาเล่นน้ำอีกเลยพี่น้อง
มันบ่คือคนลาวแต่คน
โอ้ยอ้วอ้วอ้ว
อ้วอ้วแม่ไปใส่
ก้มบ่ใช่ก้มลงอย่าง
จักคนกบหายางมาลูก
มีผู้ใหญ่
ได้กบหายาง
แนวก้มลงบ่อยาก
มีผู้ใหญ่
ได้กบหายาง
ฮักกะแข็งเลยตะกี้มันอยู่ในห้องแอร์มันก็แข็ง
อืม ไปตะซัง ไปตะซังที่แท้พี่น้องเอ้ยหั่นน่ะ
อืม
เฮ้ยอย่าเอาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เฮ้ย
เฮ้ยพลังหน่อยมาเล่น
ของคนมักพาดบ่า คนมักพาดบ่า คนบ่มักนั่ง
พลังหน่อยมาเล่นน้ำอี
อืม
สบายดีป่ะลุง
แล้ว
เหนื่อย
อันนิ่งๆอยู่ในหัว
นั่นน่ะ
เหมือนหัว
มันก็เห็น
อีด้อยหัวบ่
เฮ้อก็เห็น
เออฮากะหู
โอ้ยจะสูดนี่เลยเอ้ย
หึ
ปะออนไปเถอะ
จักไปใส่แม่ไปใส่
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
นอนอยู่ในเรือนเหรอ
บ่ได้ห้องบ่ได้หายบ่ได้ยินเสียงหายเลยสมันเป็นผู้
อืม อืม มีการบอกให้
ผู้หูผู้ดีแท้บ่ลูก
นั่นน่ะ
บ่อีลอยแล้วคือเป็นผู้หูผู้ดีแท้เออเสือกัน
คือว่า ห้ากับสองเดือนไปจ้า
เสือกันน้อยกว่าคนเลย
อืม
เสือกันน้อยกว่าเลยยืนเลยเอาได้ได้ได้ยืนยืนก็ได้บ่ลูก
อืม
จะเหม็นบ่ขาว จะเหม็นบ่ขาวพี่น้องเอ้ย
อืม
อื้อหือกบดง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 อะกบดงไงอะดงไง
แต่แพงเพิดไม่ใช่แพง
เฮ้ย อะไงไงเฮ้ย
มันบ่มันบ่แดงบอกของ
เฮ้ย
อืม
ฝรั่งคักฝรั่งแน่
อืม
ตาซองสะบ่ฮะตาซองกันบ่เนี่ย
ตาก็สีเทาอืมสีจืด
เฮ้ย อืม ตาลวก
อืม
ตาถลาย
ตาฝรั่งฝรั่งบัดกระดูกเลยอันนี้นะบ่บ่เอาฝรั่งบัดกระดูกเลยเออบ่อีเลยชาวคนงามเนี่ยชาวคนงามบ่ลูก
สาลา
แม่ไปไหนแม่ไปไหนแม่ไปไหนถ้าก็เห็นหุ่งจองเดือนกับซาสีมือ
ถ้าหา
จองเดือนกับจ้าจีมือบ่
มันจะใกล้จะหาได้ถ้าหา
เออ
แต่ว่าเมื่อวาน
เออเอ้ย เอ้ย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 
สายฝรั่งนะมากินปลาแดกมากินปลาแดกฝรั่งนะกินปลาแดก
เอาฝรั่งกินปลาแดกเนาะ
ฝรั่งเคยกินปลาแดกเด้อ
ฝรั่งกินปลาแดกมึงเด้อ
เอาฝรั่งกินปลาแดกเอาฝรั่งกินปลาแดก
ฝรั่งน้อยนะมากินปลาแดกมึงเด้อ
ปลาดังหน่อยกินปลาแดกบ่เป็นบ่ปลาด
มีแต่ปลา
เป็นตาจังอ่ะเป็นตาจังอุ้ยแต่แม่น
ปลา
ตาขาวๆ
ตา ตาหะนะแต่มันเป็นตาชังจ้าลูกตาเจ้าหะนะ
ตาก็บ่สูบยาอีก
ตาเจ้าหะนะเออตาเจ้าหะนะเป็นตาชังแท้อันนี้นะบ่เออ
ปลาแดกให้กินซะดอกฝรั่งเนาะ
เออกินปลาแดกวะลูกอีได้กินปลาแดกวะ
ว้ายว้า
เอ้ยหัว
ย
หัวเอ้ยหัว
ว้าย
ว้ายว้าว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 
ตาฝรั่งหรือตาขาวเนาะ
ตานะ เอ้ย
ฝรั่งตาขาวเนาะ
เอ้ย อะเจ้ยบ่คือทางแม่เลยบ่
บ่
บ่คือคือแต่ศพหาเนี่ย
เออยังอยู่
คือฝรั่งหมดเลย
แปะ ดังหักเลย
โอ้
มันก็ชอบพอมันก็แนวนี้
ย อืม
ฝรั่งหมดเลย
สบายดีป่าลุงหากอะไรกดแชร์ซองสาวบัวไลเด้อป่าลุง
โอ้ โอ้
กับคุณละมา
สบายดีป่ะลุ ง
อืม
บาย
อาจจะไปดีป่ะดุงวะอาจจะไปดีป่ะดุง
แม่มันไปทางกับบักจิ
จะไปดีป่ะดุงวะจ้าปลาดังน้อยซาร่าน้องซาร่าบาเลดน้ำพี่น้อง
นี่นะ
ไปเป็นไข่เป็นน้ำมหาซาร่าเด้อครับ
ว้าอะไรอย่าเปิดท้องคอยอะไรเปิดท้องคอย
ซาร่าซาร่า
อารมณ์ดีบอกเจ้าอารมณ์ดีได้นี่นะบอก
บุยหักนี่
อืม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 
ให้แล้วบัดมันอยากมันก็ให้
อืมอืมอืม ใครจะใครแล้วก็กวาขึ้นแล้วก็แล้วบอก
ซาร่าซาร่า
หากก็บริยินบริยินเสียงหายบริยินเสียงพี่สัง คนเลี้ยงง่าย <laughs> คนเลี้ยงง่ายเนาะอะคนเลี้ยงง่ายนี่นี่
กลางคืนก็มากินนอน
ฝรั่งก็เรียก
บ่ลูก
เทีเดียวแล้วแก
เช้าเลี้ยงง่ายวะมันเขียน
มันถิ่มว่าอยู่อู่มันก็เขาไปนอนมุ้งกูพอ
เอาโย อะโดนดี
เปิดพัดลมให้
ไผ
วอน
โอ้ย
กูว่าอ้าวกูว่าลูกมึงได้อีเอ็นอยู่อู่โอ้ยอีตายหนาวมึงเอ้ยกูว่า
เอ้ ย เอ้ยคนเลยไปตะแพงแท้ๆไปตะช่างแท้ๆนี่นะเว้ยโอ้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 ไอ้นางลูกไอ้นางไอ้นาง
ใช้ใช้พลังไห้เนี่ยนะหึ
ฝรั่งไหนได้ไรฝรั่งไหนได้ไรอีเลยหึหึ
บ่ไม่หาย
ฝรั่งไหนได้ไร
เนี่ย
แบก
หมักแบกนั่นนี่นะ
เนี่ย
โอ้ย
พันแบกก็เอื้อม
อืม
อีด้อยหมักแบกบ่
หยุดก่อนดิ
มือได้ก็จะไปซักยานะ
วันที่สิบ
หยุดแล้วก็เว้า
อ่า
มาถ่ายเปลี่ยนมาถ่ายกัน
หืมหืม
วันที่สิบ
อีด้อยสิไปชักยากลางโลกวะลูก
วันนี้วันที่
แล้วจะเข็มเลย
สิบเจ็ด
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
จากน้ำมัน
หืม
ถ่ายไว้เร็ว
เบิ่งลุงกิน อีด้อยอยากกินปลาแดกบ่อีด้อยจะกินโอ้ยมาโยโยบ่
ถ่ายแล้วเจอกัน
ไม่จะมีไปตะสั่งหายซะ
อืม
มาหายซะ
เอาแล้วมัน
ถ่ายแล้วเจอกัน
แล้วมาหายซะอยากจะเป็นว่าข้าวพี่น้องเอ้ยเงียบไปไหนลูกเงียบไปไหนสิอยากเจอเงียบไป จะเป็นว่าข้าวหนน่ะ
อาตีมกะเชียเตียง
เอา
ถ่ายเอา
ก้มลงไปอีนาง
พลังห้องเลย
พลังน้อยเอ้ย
มาถ่ายมาถ่ายมาถ่าย
สายสายชุบเอาพลังน้อย
คุยกันหาย
ถ้าก็ออกจากกระลืบได้บ่ลูก
พักอะไรออกพักอะไรผักพื้น
ถ้าก็ได้ผักพืช
อื่นก็ได้ผัก
มากับมาแต่
อื่นก็ได้เหนื่อยอื่นจะก็ไปรวมเลย
พุ่นแหละ หัก ได้เศร้ากับมือเลย
อื่นจะสิไปรวม
แฟนกักโตกับเศร้ากับมือกักอยู่พุ่นอยู่ชูดเนี่ยกะ
ว่า
ก็เรียกว่าถ่ายเขาไปรวม
สิบกว่ามือ สิบสิบหามือ
ก็เรียกไป
มากักอยู่เฮือนอีก
อืมไปบ่อืมไป
แม่งบ่ไปดอก
หักวิทย์เลยแหละพี่น้อง
เช่าแล้วเราบ่ไปแล้วบัดนี้
แล้วเจ็บแขว
หึเก็บแขวไปไปโปด
อีร้อยบังบุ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 ลุงเห็นยัง
อะไร ผู้อ้วนก็อะไร
เก็บแขวก็สิอธิษฐานเนาะ
สิ ลุงเห็นนางสิ
น้องซาร่าซาร่า
ที่พ่ออีลาอันไหนเจ็บแขวแล้วอธิษฐาน
ซาร่า
โอ้ยยิ้มมันนะ
ยิ้มไปแต่สั่งก็ยังเนาะยิ้มไปแต่สั่งบ่ลูกมันสิอ้วนเลย
คนมันเนี่ย
มัน มันอะไรมันลาย
มันอ้วนมันหนามันนานแฟบๆก็
อะหยอกได้ไหม อะดอกน้องได้ไหม
เดี๋ยวอะ
มึง
สบายดีป่าลุงมาก็เลยก็จะส่งแม่เบอร์ให้เด้อเขาบอกคุณหวังหลายเด้อป่า
มันสิกินแขว
ถ้าก็ลืม
ลุง
อย่าลืมมาเป็นหยอกเนาะ
ข้าตีหยอกเนาะ
บ่ลง
ผมพอแล้วนะ
บ่ลงจักเถื่อ
มันสีตลอด
อะเจ้าหัวด้านได้นี่
อาบน้ำผูจังลงอาบน้ำ
คนน่ะคนน่ะ คนน่ะคนน่ะ
มันแห้งก็
คนน่ะ
คือเก่า
คนเหาะได้นี่มาลูกอีลอยเหาะบ่จะแม่นบักข้าวเด้อะแม่นบักข้าวเด้แต่อ่อนเด้
อืม ตีนมันคือ
คอแข็งเนาะ
อืมถ้ากระแข็ง
อืม
เมื่อกี้นั้นอ่อนเลยอยู่
ถ้ากระแข็ง
มันอยู่ในห้องแอร์มันไปใช้มันถืออากาศอ่อน
อืม ลมบ่ถึกเนาะยังบ่ถึกแต่แอร์เย็นๆเฮ้
เย็นจิตแข็ง
หัวแข็งได้
แดงแดง
อียันเด้เลย
แดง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 
อียังก็ตีนยันเลยจะหน่อย
ไปดังหน่อยนี่นะ น้องซาร่าบ่
หัว
ขอเพิ่นน่ะมาบ่ได้เลยเนาะ อยู่ประเทศพุ่นแล้วเนาะ
ใช้สิมาได้บาด
คือสิคิดฮอดคิดฮอดอยู่
ห่วยคือคือหอดเลย
อืม
สิมาได้บ่บัดนี้หรือว่าลูกสาวใหญ่บ่บัดนี้
อืม
ลูกสาวแหลนพุ่นแหละ
โควิดก็ยังบ่เบิดตอนนี้
ป้า
โควิดประมาณปีสองปี
เพื่อแลน
หน่อยเลย
บ่แรง
เพื่อแลนได้มันอยู่ป่า
อืมใครเรียนก็มาแม่เรียนมาหอดสวรรค์แล้วก็
พอดีอันนี้ได้สามปีแล้ว
จักแหละ เด้ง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 
แลนได้บักเกี้ยวพอดี
เนี่ย ก็ได้หาเงียนเสียงหายวันนี้เงียนเสียงเหาะพี่น้องเอ้ย
จักปี เรือใหญ่เขาโรงเรียนเลย
มาน่าตื่นได้สะบ่ได้หายบ่
เบิด ปสองปหนึ่งแล้ว
อืม ตื่น
เล่น
เด่น
ปสามพอ
เออจะเป็น
ตื่นแล้วก็เอามากินนม
จะเป็นเลี้ยงง่ายเนาะเออเลี้ยงง่ายอืมอีร้อยเลี้ยงง่ายบ่หึอีร้อยเลี้ยงง่ายบ่โอ้ยผมนี่นะสีกำลังพี่สางเนาะบ่
กันผ้าผ่าไปก่อนนี่นะ
ผมนี่นะ
ชี้ไปก่อนยัดกินแล้ว
อาทีอาทีอาที
เสียบเสียบแล้วนอนนะ
ฝรั่งหน่อยหยอกด้วยอ้อย
เฮ้ย
ฝรั่งน้อย
นอนแหละ
ยัง
นอนเลย
น่าจะตื่น
ขามันก็เป็นสันสัน หน่อยอ้วนได้
จักดีเลย
ก็
เก่าละ
อะดิงอะดิงดิงดิงทำไมเธอจะสั่งบอกงอนไหนจ้ะ
ตายแล้วเด้อเนาะครับหาย
อีก็ยังบ่ได้อีกยังสิไปให้เขา
อีป้าทางดับ
ไปพิษกันว่าในพุ่นเช้าก็อุ้มหวนยัดดีมาตีหลาน
อีไป
อีดีอืมบ่ได้
โอ้ย
อีดีเอ็นแพง
ย
แต่พ่อจะบอกไปใส่
แม่ก็บ่ให้หายจักดีเลยเนาะ
ร้านสาวเว้ย
พ่อจะบอกไปใส่
ร้านสาวเนาะ
บ่เห็นแต่อีดีมันนอนนะหังนะ
บ่อีลอย ตากับตาฝรั่งคักแหน่หน้าตาฝรั่งบดพี่น้องเลย
บ่ได้ให้แม่เขาได้
บ่อีลอย เหยอะเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้
มันได้ออกสู่อากาศแล้วมันนั่นเนาะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วางภูมิต้านทานในวันอันนั้นมันแข็งแห้งมันอยู่ในห้องแอร์แล้วมันอีลอยปล่อยแอร์
อ่อน ข้อก็อ่อนนั่นนี่
อืม
มันแข็ง
ขนาดนะมันในยันบอก
ว่าบัดนี้
อีคนน่ะคอคนน่ะ
ฝรั่งน้อยสิได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเด้อบัดนี้
ตามปิ้งมาเลย
จังไหนจังไหนกะ
เยี่ยมเอง
จังไหนเพิ่นกะสิได้ไปเกี่ยวข้าวแล้วนี่
เออฝรั่งน้อยเกี่ยวข้าวเด้อบัดนี้
บุ ลุยกับอัน <laughs> บอน
แค่
บ่อีเลย
บ่เพิ่นบ่ได้เมื่อบ่
ช้าหน่อยสิลงเกี่ยวข้าวแล้วนี่
บ่เพิ่นมันก็ไปเกี่ยวเขาซอยจะแล้ว
ไอ้หน่อยนี่เกี่ยวข้าวได้มั้ย
ลกกาซอยจะบ่
ไอ้เย้ย
อันห้าเป็นอยู่บ่
เอ้ย
เอ้า
เริ่มเริ่มเริ่มเก่งอยู่แล้วลบลบเริ่ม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 
โอเคพี่น้อง ไอ้พี่น้องเพิ่นกับบไดีอยู่ซื่อๆเด้
ดับเป็นละบาด
อะไรนี่นี่คือผมลายแท้
จัก
ผมกับผมสีทองอีกบ่
พลังเนาะ
ฝรั่งบัดเลยเฮ็ดเลย
แค่แน่
ฮะนะ
เสียงมันจะเป็นเสียงเสียงฝรั่งหรือเสียงมันจะว่าเสียงใด
เห็นนะ แข็งแห้งเลยนี่นะ ยูดา
จังไม่สิว่าภาษา
จะเหม็นข้าวได้ลูก
ภาษาฝรั่ง
เอาคือว่าพยายามบ่คือเอามาเลยแต่อุ้ม
โอเค พี่น้องสีแดงลาพระจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซาบุไรเนี่ยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอรอรุ่นคลิปหน้าพี่น้องเจ้านายผลก็มาเล่นอีกบ่มาเล่นเฮาก็ไปหา <laughs> บ่มาเล่นเฮาก็ไปเล่นน้ำเนาะไอ้ลอย
เก่งก็ได้ไปเล่นน้ำบ่
ซาฝรั่งน้อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
บ่ให้
คลิปหน้าพอกันไปเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดี สบายดีผักอะไรก็แซ่ส่องซาบุไรเด้อปลาลุงคลิปหน้าพอกันไหม
หากมาฮอดสบายดี
อืมสวัสดี
เด้อ
ไปแล้วเนาะ
มาแต่หน้าพี่เนาะ
ลูกกะลูกหยา.
ลาละ